สวัสดีค่ะ อิมนะคะจากช่อง ImpendChannel ค่ะกลับมาพบกันแล้วทุกคนวันนี้นะจะเป็นอีกหนึ่งวันที่ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยในตัวพี่มิวนะ เพราะว่าวันนี้พี่มิวจะได้ขึ้นโชว์นะคะ เป็นตัวแทนประเทศไทยนะ ในงาน Asia Song Festival นั่นเอง ทุกคนดีใจมากดีใจภูมิใจ คือตอนแรกที่ที่รู้ว่าตอนสตูประกาศออกมาแบบเฮ้ย ฉินจ้าเลยฉินจ้าเลยจริงๆนะ เพราะว่ามัน มันมันมันจริงๆมันก็มีแอบคิดอยู่แหละว่า เออพี่มิวอ่ะ อาจจะมีสักวันหนึ่งแต่จะได้ร่วมงานกับทางเกาหลีบ้างหรือเปล่าอะไรยังไง อาจจะได้ไป เอ้ย featuring กับ นักร้องเกาหลีอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคิดเอาไว้คิดเอาไว้เฉยๆแต่ว่าเฮ้ยวันนี้คือเขาได้เป็นตัวแทนประเทศไทยอ่ะเธอ มันต้องเขาเรียกว่า เอาจริงๆการได้รับเลือกมันก็ต้องเห็นแบบความโดดเด่นขึ้นมาแหละเนาะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วกันเราเป็นเกียรติมากๆว่าที่เขาเลือกพี่มิวมาเนาะก็พี่มิวควรจะดีใจมากๆมากๆจริงๆคือใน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 ทวิตที่สตูบอกว่าเออพี่มิวเขาก็ดีใจ เป็นใครใครก็ดีใจเนาะขนลุกตื่นเต้นไปหมดนะเราได้รับเลือกใน เป็นตัวแทนประเทศไทยเลยเป็นแกเป็นตัวแทนประเทศไทยอ่ะเออขนาดเราแข่งขันได้ที่หนึ่งเป็นตัวแทนห้องเราก็ยังแบบเรายังดีใจเลยใช่ไหมนี่คือตัวแทนประเทศอ่ะทุกคน แล้ว แน่นอนว่าการจับตามองก็ต้อง มีแน่นอนนะจ๊ะเราก็อาจจะใช้โอกาสนี้เนาะเป็นพื้นที่ในการที่จะ เหมือนเหมือนจะเป็นการ present ตัวเองไปด้วย present ความสามารถไปด้วยเนาะให้หลายๆคนได้เห็นกันแบบถือว่าอาจจะทั่วโลกเลยก็ได้นะอ่าและวันนี้แน่นอนเราจะได้ฟังเพลงใหม่อ่า ถ้าก่อนหน้านี้ทุกคนได้ตามมาเนาะทุกคนตามอยู่แล้วแหละเนาะเพราะว่า นะทุกคนเป็นแฟนพันธุ์แท้นะจ๊ะอ่ะก่อนหน้านี้ก็คือพี่มิวนะได้มีประกาศออกมาแล้วว่าได้มีการร่วมงานโปรเจกต์กับทางฮอนนั่นเองก็คือเขาจะมา produce เพลงให้เป็นเพลงใหม่ชื่ออะไรนะ Space Spaceman เออ ทุกคนฮอนอะกับเพลง Day One อะฉันแบบ ทุกคนรู้จักเพลง Day One นะ ดีดีมากแล้วคือรู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วว่ารู้สึกจริงๆใครก็ตามที่ได้มาร่วมงานกับพี่มิวคือเรารู้สึกเป็นเกียรติได้รับเกียรตินั้นจากเขาแล้วเรารู้สึกว่า พี่มิวจะต้องดีใจแล้วก็เขาก็จะยิ่งตั้งใจทำงานนั้นให้ดีดีแบบดีมากๆมากๆมากๆขึ้นไปอีกเนาะให้สมกับ ศิลปินทุกคนที่เอ่อให้พี่มิวได้ร่วมงานด้วยเนาะก็จริงๆพี่มิวในสถานะที่เป็นศิลปินเป็นนักร้องเนี่ยรู้สึกก็ยังใหม่ใหม่มากๆมากๆเลยนะแบบเป็นน้องเล็กเลยอะถึงแม้ว่าอายุอาจจะไม่เล็กก็ตามนะ พูดกันเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดกันต่อหลังจากนี้ดีกว่านะเดี๋ยวเราไปดูเพลงนี้เลยดีกว่าว่าจะแบบเฮ้ยขนลุกขนาดไหนไปเลยจ้า บังโกกุ <laughs> น้อง Paris to Thailand ว้าว เสี เดบิวต์อัลบั้มอ่า worldwide จะนะเธอ โหยตื่นเต้น
สวัสดีครับทุกคน ผม MewSuppasit ครับผมก็เป็นศิลปินแล้วก็เป็นนักแสดงจากประเทศไทยครับ ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็
แก้มเต็มมากเลยอะ
ต้องบอกว่า ทุกๆประเทศเนี่ยเหมือนมาแลกเปลี่ยนแนวเพลงซึ่งกันและกันด้วยครับผมก็เลยยิ่งแบบตื่นเต้นไปใหญ่เลยครับ <laughs> music ของผมเหรอครับ
เอ้ยยิ้มน่ารักอ่ะเมื่อกี้ยิ้มน่ารัก
ยิ่งแบบตื่นเต้นไปใหญ่เลยครับ <laughs> music ของผมเหรอครับผมก็เลยยิ่งแบบตื่นเต้นไปใหญ่เลยครับ
เฮ้ยน่ารัก
<laughs> music ของผมเหรอครับ
พี่มิวไม่ค่อยยิ้มแบบนี้อ่ะ
เป็น universal language ไม่ได้จำกัดแค่ประเทศ แต่ว่าทุกคนสามารถเข้าใจกันและกันได้ผ่านเสียงดนตรีครับผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นภาษาสากลของโลกครับผม
เขินๆอ่ะ อืม
Music is pairing.
<laughs> น่ารัก
Is anybody out there?
นี่
Yesterday I was on Earth. No matter how far away, I'm a spaceman floating in a tin can, looking for somebody to hold.
โอ้โห
Is there anybody out there at all?
อ๋อ
Guy
นึกว่าจะเดินออกไปไปนอกอันนั้น
right before my very eyes. I must love you till the end of time.
มันเหมือนแบบแนวอิ เล็กโทรไง
I
เออไม่รู้เหมือนกัน production อลังการมาก
know even if your light is away,
นี่
is there anybody out there at all?
ว้าวมีเสียงตรึดด้วยอ่ะ โอ้ อลังการมาก เป็นยังไงกันบ้างทุกคนหลังจากได้ดูโชว์นี้ไปแล้วเพลงเป็นยังไงบ้างเพราะไหมจ้าหรือว่าโชว์เป็นยังไงมาเมนต์มาบอกกันเล่ากันได้นะความรู้สึกที่ได้ดูนะสำหรับเราวันนี้ก็คืออันนี้จะเป็นรอบที่สองแล้วที่ได้ดูเพราะว่ารอบแรกตอนดูสดเนี่ยก็คือเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นที่แปลว่าเพิ่งตื่นเลย <laughs> ก็เลยแบบเออด้วยความ ก็ยังคงนอนอยู่แล้วก็ <laughs> ดูไปแล้วก็กรีดการ์ดไปนะรู้สึกขนลุกจริงๆขนลุกมากๆสิ่งแรกเลยนั่นแหละคือสิ่งที่รู้สึกเออถึงแม้ว่า react รอบนี้อาจจะ ไม่ได้อู้หูหามากแต่ว่ารอบนี้คือเราตั้งใจฟังตั้งใจดูมากๆเลย ว่าการร้องเขาเป็นยังไง location เขาเป็นยังไงเออทุกคน เออสิ่งหนึ่งที่เห็นได้แบบ ชัดเลยนะสำหรับพวกเราเราเนี่ยที่แบบเราพูดใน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 ฐานะพวกเราที่เป็นแฟนคลับพี่มิวแล้วกันเนาะสิ่งแรกเลยที่รู้สึกเลยก็คือเสียงคือแบบ เสียงเคลียร์มากเสียงแบบ เอ้ยดีอ่ะดีแล้วแบบ เราไม่ค่อยได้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 ฟังดนตรีแนวนี้สักเท่าไหร่เราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนมันเหมือนรู้สึกว่าเราหลุดไปในโลกอวกาศจริงๆอ่ะเออด้วยความ location ด้วยอะไรด้วยแล้วก็แบบชอบการทำพื้นให้เหมือนแบบอยู่นอกโลกอยู่บนดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยโอ้ชอบชอบตรงนี้มันกิมมิคแล้วก็เข้ากับเพลงด้วยซึ่งเนื้อหาเพลงนั้นก็ยังไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวต้องไปเก็บก่อนว่าร้องอะไรยังไงบ้างนะแต่ว่า อีกสิ่งหนึ่งที่ เรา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 รู้สึก แต่ไม่รู้ว่านี่คือ point ที่เขาต้องการจะจะสื่อด้วยหรือเปล่าคือ เอ่อหลายๆคนถ้าเกิดไม่ได้เป็นแฟนคลับใช่ไหมก็ถ้าเกิดเห็นพี่มิวก็จะแบบเอ้ยหล่อว่ะหล่อจังเลยคนนี้มันไม่โคตรหล่อเลยว่ะแต่ว่า โชว์ในวันนี้ก็คือไม่เน้นหล่อเลยไม่เน้นขายหล่อเลยจริงๆเพราะว่าอะไรมืดมาก <laughs> มืดมากจริงๆสมกับเป็นอวกาศ มืดเอยควันเอย <laughs> อะไรต่างๆเรารู้สึกว่าเขาพยายามที่จะอันนี้เราเราเราไม่รู้นะเขาว่าเขาต้องการที่จะสื่อสารอย่างนี้หรือเปล่าแต่เราอะรู้สึกว่าเขาพยายาม โชว์คุณภาพของตัวศิลปินอ่า เน้นไปที่เสียงเน้นไปที่ sound เน้นไปที่เพลงซะส่วนใหญ่เลยนะ มีการปล่อยควันมีการมืดๆนะ คือจะไม่ค่อยเห็นหน้าพี่มิวชัดอะเออนอกจากไอตอน interview ตอนแรกนะใช่ไหมคือ เขาเน้นเพลงอย่างเดียวเลยจริงๆแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออ พี่มิวถึงแม้ว่าจะหล่อโคตรๆอะ แต่วันนี้เขาไม่ได้มาขายหน้าตานะเว้ยเขามาขายเสียงนะเว้ยเขามาขาย sound เขามาขายผลงานของเขาแล้วก็โปรดิวเซอร์ที่เป็นเอ่อฮอนเนี่ยคือ ต้อง ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่เขาให้เกียรติมาร่วมงานกับพี่มิวในครั้งนี้นะแล้วก็เรารู้สึกว่า เออ เพลง มันเป็นแนวแปลกใหม่สำหรับเราแต่ว่าคนอื่นก็ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าถามว่ามันเข้าหูไหมเรารู้สึกว่า เรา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 รู้สึกแปลกใหม่มากกว่ารู้สึกแปลกใหม่เออแต่ว่า ในทุกๆผลงานในทุกๆเพลงเนี่ยเราเชื่อว่าในนั้นมันมีความตั้งใจของผู้ผลิต ตั้งใจแต่งเนื้อตั้งใจทำเมโลดี้ดนตรี sound ต่างๆนู่นนี่นั่นคอนเซปต์ คือเขามีความตั้งใจ คือการจะทำเพลงเพลงหนึ่งคือเราว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะไหนจะแต่งไหนจะคิดทำนองไหนจะนู่นไหนจะนี่นะนั่นทุกคนมีความตั้งใจทุกคนมีความพยายามหมดเลยแล้วก็เรารู้สึกว่าการที่พี่มิวมาอยู่ตรงนี้ได้อะเออมันมันมันมาจากความพยายามของตัวเขาอะ มากๆเลยแล้วก็แฟนคลับด้วยแล้วก็ รวมไปถึง ทีมเบื้องหลังต่างๆหรือแม้แต่ครอบครัวของเขาก็ตามเขาคือเขาพยายามมากๆเขาไม่ได้มีแบบไม่ได้มีต้นสังกัดที่จะแบบคอยผลักดันเข้าไปที่จะคอยแบบเอ้ยงานนู้นงานนี้มาให้เขาอะไรเงี้ยคือเขา เขาเขาสร้างทุกอย่างมันด้วยตัวเองหมดเลยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราฟังเพลงนี้ปุ๊บแล้วเราจะนึกถึงคำพูดของพี่มิวว่าเพลงเขามันไม่ได้ mass อะไม่ได้เป็นไม่ได้ทำเพลง mass ออกมาขายก็คือเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองก็คือทำ เพลงที่ตัวเองอยากทำ <laughs> นะ เออจริงๆมันก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่ดีนะสำหรับคนที่เป็นศิลปินจริงๆคือเขาแค่อยากทำงานในในงานที่เขาอยากทำอยากทำผลงานออกมาในสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารเขาไม่ได้ทำงานออกมาเพื่อที่จะตอบสนองกระแส <laughs> ไม่ได้ทำงานเพื่อจะตอบสนองของคนอื่นแต่เขาตอบสนองความรักแล้วก็ความตั้งใจของเขาแล้วก็จะได้ผลงานดีๆแบบนี้ออกมาซึ่งอาจจะ ถูกใจใครบ้างอาจจะไม่ถูกใจใครบ้างเรา ติ่งศิลปินวงอื่นมาก็เราก็ไม่ได้ชอบทุกเพลงของเขานะแต่เรารู้สึกว่าอ่ะเราเห็นสิ่งหนึ่งและก็คือความตั้งใจของเขาที่จะผลิตผลงานไงเนาะก็สนับสนุนพี่มิวกันต่อไปนี่แหละทุกคนในในทุกผลงานที่เขาตั้งใจทำเราสนับสนุนหมดทุกคนมีความพยายามด้วยกันทั้งนั้นแหละแม้แต่เราตอนนี้เราก็พยายามกับงานที่เราทำอยู่ทุกคนก็พยายามกับงานที่ทุกคนทำอยู่น้องๆนักเรียนก็พยายามกับสิ่งที่น้องๆจะต้องตั้งใจเรียนทุกคนมีความพยายามกันหมดเพราะงั้นเอ่อสิ่งหนึ่งที่ เอ่อควรทำเลยก็คือไม่ดูถูกความพยายามของคนอื่นไม่ดูถูกความตั้งใจของคนอื่นเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าคนเรามีโอกาสไม่เท่ากันแต่ว่าพี่มิวเมื่อได้รับโอกาสนั้นมาแล้วอ่ะเขาก็แบบเขาก็ อืมคว้าเอาไว้ทุกโอกาสเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งคือตัวเขาอ่ะมีค่อนข้างมีความพร้อมอยู่แล้วแล้วก็ทำให้เวลาได้โอกาสมาเนี่ยก็คือ พร้อมที่จะรับพร้อมที่จะทำงานนั้นได้อย่างเต็มที่แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสเนาะที่ทางเอ่อ Asian Song Festival นะได้มอบโอกาสนี้ให้พี่มิวแล้วก็ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอีกช่องทางหนึ่งเนาะได้เป็นการเอ่อเผยแพร่ความสามารถนี้ให้ทุกคน ทั่วโลกได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของ MewSuppasit นะคะที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยในวันนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆจริงๆอีกครั้งขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่มีพี่มิวอยู่ในวันนี้ขอบคุณตัวพี่มิวเองขอบคุณแฟนคลับขอบคุณครอบครัวขอบคุณทางทีมงานทั้งเก่าทั้งใหม่ทุกคนนะคะขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณที่ทำให้พี่มิวมีวันนี้แล้วก็ ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณจริงๆไม่รู้จะขอบคุณยังไงขอบคุณทุกคนที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหนขอบคุณทุกคนที่ฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปด้วยกันเนาะแล้วก็ <laughs> อุปสรรคครั้งนี้ครั้งไหนๆก็ไม่รู้เราคิดว่าเราไม่สามารถเอ่อ บอกเลเวลได้ว่าเออเราจะเจออะไรกันหนักขนาดไหนแต่ว่า โอเค ทุกคนเข้มแข็งแล้วก็เก่งมากๆ เก่งมากๆปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยที่ ที่มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันได้นะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเข้มแข็งแล้วก็แกร่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มันยากอย่างที่พี่มิวบอกคือเราพูดกันไม่รู้กี่รอบแล้วว่ามันจะยากมากๆมากๆใช่ไหม เราเชื่อว่า ถ้าเรารักเขา ถ้าเรา นั่นแหละ ถ้าเรารักเขาเลยอะคำเดียวเลย ถ้าเรารักเขาอะเราจะแบบ อืม นะ จะอยู่ตรงนี้ด้วยกันอีกนานๆนานๆเลยคำว่ารักคำเดียวทุกคนจริง ๆ มันอาจจะฟังดูน้ำเน่านะ <laughs> แต่มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ เพราะว่าเรารักเขาเราก็เลยยังอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเรา หวังดีต่อเขาเราก็เลยยังจะอยู่ตรงนี้ เราเชื่อใจเขาเราก็เลยอยู่ตรงนี้เนาะ ถ้า ขาดกำลังใจจากเราไป หนึ่งคนสองคนสามคนแล้วมันแบบกระจายเป็นวงกว้างไปแล้ว เขาจะเอากำลังใจจากไหนมาทำผลงานดีๆ ให้พวกเราได้ชื่นชมกันเนาะเพราะงั้นกำลังใจจากทุกคนเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับพี่มิวแล้วก็รวมถึงน้องกัฟด้วยเนาะยังไงก็ <laughs> อยู่ตรงนี้ด้วยกันไปนานๆนะคะ เป็นสิ่งแวดล้อมดีๆให้กับพี่มิวแล้วก็น้องกลัฟไปไปด้วยกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่มิวแล้วก็ขอบคุณทางทุกคนแหละทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆ แล้วก็ขอบคุณทุกๆโอกาสที่มอบให้กับพี่มิวนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน react หน้านะทุกคน ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเวลามันคลิปอัพ <laughs> คลิปอัพคืออะไร เวลาอัพคลิปจะได้มานั่งดูด้วยกันพร้อม ๆ กันนะคะสำหรับนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกันใหม่ใน react หน้านะทุกคน รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ